ฉี่ไปค่อยๆเดิน ไป ค่อยๆลง ไป เฮ้ย เอา เดินให้มันตรงทางดิลูก ค่อยๆ เดี๋ยวจะไปชนอะไรอีก อืม วันนี้จะได้ฉี่ไหมเนี่ยลูก อืม เดี๋ยวไปเดินชนอะไรอีก ค่อยๆเดิน เดี๋ยวชนโต๊ะ ไปทางนู้น เอาไปเร็ว เอาเดินไปทั่วเลยเราเร็วๆ แล้วแม่จะไปทำงานต่อแล้วลูก มาทางนี้ติ มาทางนี้ อย่าออกถนนไม่เอา พี่โอ อย่าออกถนน มาทางนี้ ทางนี้อยู่ทางนี้หันหลังกลับมา ไป ค่อยๆเดินเดี๋ยวโดนชนอะไร โดน ตาอีกหรอกลูก ไป